ย่ำเลยนะครับว่าการมานี่มันต้องมาคนเดียวนะครับนะ ต้องมีช่างมาตัวเอง ย่ำเลยครับ สวัสดีครับกระดอยนะครับวันนี้ ออกทริปกันไปครับประมาณสามถึงห้าคนนะเนาะ กับทีมงานสายน้ำจันทร์นะครับ ไปกับกระดอยนะฮะ วันนี้ผมตุ๊กนะครับนี่ นี่แม่ซุปเปอร์โท <laughs> อ่ะมันคือยื้อ มองหมอเว้นครับ มันมีโมงมีเว้นครับ วันนี้ก็ต้องวันนี้ก็ต้องไปปลาตั้งไหน
เส้นจะพื้นนี่ครับผม ไปง่ายๆดีกว่าน้อยเนาะ
ไป วันนี้ฝนตกเนาะ
ฝนตก
วันนี้ฝนตก
เหมือนนะครับ
วันนี้เราจะไปซ่อหาไอ้ตีห้องโซ่ของ ซุปเปอร์โท <laughs> วันนี้เตรียมรถกันเรียบร้อยนะครับ ไป เดี๋ยวรออีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราไป เดินทางกันนะครับ รออีกชาวหมู่ชาวคณะแหมประมาณสามสองคนนะฮะ โอ้แล้วเรา โอ้ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้มาได้มาถึงประมาณสัก ห้ากิโล รถเมื่อกี้รถอ่ากระลอดอยก็ มีปัญหาเรื่องน้ำมันครับตอนนี้รถ เบนซ์นะ เซอร์วิสสักครู่กัน นี่ <laughs> ไกลไปฝนก็ตกนะครับเนี่ยตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้ว
บรรยากาศนี่ขนาด
บรรยากาศในเฮ้ยบรรยากาศมันไล่นะวันนี้มาห้ากัน
ฝนก็ตกเนี่ยเนาะเดี๋ยวนะ
เจอกับประคับประคองกันไปครับ ย่ำเลยนะครับว่าการมานี่มันต้องมาคนเดียวนะครับนะ ต้องมีช่างมาตัวเอง ย่ำเลยครับ ทุกคนต้องเป็นช่าง
มันบัลลา
<laughs> แต่ผมนี่ต้องอาศัยของน้องๆเขานะครับเพราะว่าทำประจังเลย
อืมบางออกได้บาง เนี่ยเอานี่ไปไง อืม
ฝนก็ตกฝนก็ตก
ดีนะมีนี่นะเนาะ
อุปกรณ์ทุกอย่างต้องพร้อมนะฮะ สะอื้นครับเพราะว่า สมพูสะอื้นนะครับ สะอื้นสุดทาง <laughs>
โอ้โหเสียดายเนี่ย
มันเป็นอย่างครับตะกี้ไอ้ไอ้เอาเอาไปประมาณเกิงถัง
เปลี่ยนกันว่ะ
<laughs>
มีน้อยน้อยโอ้
เอ้ต้องจอด service ฝนตกเลยครับนี่โอ้ยบรรยากาศ เส้นนี้นี่ก็ถ้าเป็นไอ้ถ้าตอนตีฝนตกนะครับมันมีฝนนะฮะก็อย่า เดินทางแบบง่ายได้มาก แต่อย่าเพิ่งฝนตกนะครับอย่างเนี้ยครับ เจอพายุอย่างเหรอ
พันชิ้น
ฟันเลยพายุ <laughs> ความบันเทิงบันเกิดอีกแล้วครับตอนนี้ มาได้ประมาณสักถึงสิบกิโลครับ ซ่อมไปสามคันครับวันนี้รถ ขี่ไปซ่อมไปนะครับกับทีมงานเมียนาย <laughs> สุปโทไปอีกแล้วครับ น่า ช่างบุ้มไปยังครับเรานี่
ยังไม่ครับ
เดี๋ยวมันอยู่เพบอะ
ฮะ
เรียนมันอยู่เพบ
ได้แล้วนะเออต้องหลุมต้องหลุมได้
นี่ ต้องก้อยกันไปครับช่วยๆกันไป
ไม่ใช่ที่ ที่เขามันได้เชื่อ
ช่วยๆกันไป
ไม่ใช่มันคือ
เข้าละกะครับนี่เลิกละกะ
หน้าการเลิกมาเลิกไม่ลูกสองแล้วนะครับ
บักละกะ ชุดบักละกะ สุดมันมีลูกสองคนนั่นแหละ ก็ ชุดบักนะกะ มึงล่ะรอบนี้ ชุดบักแล้วเนาะนี่เนาะ
ชุดบางละทำนี่ชุดบางละชุดบางของแต่
เอาครับนี่
แต่มันใจนะเนาะ
เนี่ยครับต้องครบช่างครับรถเก่าต้องครบช่างครับ
อืม แต่จริงก็ต้องครับ น่ะเนาะใจละ ทำสิยังเก่านั่นก็ดี
นะครับเกิดปัญหาใหญ่นะครับ โซ่โซ่โซ่เครื่องโซ่ตรงไหนพ่อโซ่เหรอ
สโลเล่นครับ
โซ่เราลิ้นน่าจะพุทธ
แล้วในนี้มันเป็นเบอร์อย่างนี้เอาสองห้านี่ สิบสี่ว่ะสิบเจ็ด
สิบสี่ยังว่ามี
ถ้าสิบเจ็ด เจียก ยังมา ชิ้นยังมา
สิบเจ็ดปีก่อนคุกตั้ม
บอก
เจ็ดบอกอ่ะ
มีไง ต้องใจบอกอ่ะ เลอชนี่ นะ
หน่วยครับหน่วยเลย ไปไม่ครับ เรียบร้อยครับ นี่แหละครับ
ปักไอ้ต้อม เอาปักตายมาแล้วปุ่นเนาะ ชีบอะ หอยกันนี่
เออเอาเอานี่เหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาสี่ล็อกนี่
ต้องครบช่างครับรถ รถเก่าต้องครบช่าง
เบอร์สิบสี่
แก้วไฟห้าบาทอ่ะ
เรียบร้อยครับผม ต้องรอดูกันครับ
เอาผ้าเช็ดก่อนบอ ที่เปื้อนนักอะ
น่ะน่ะอยู่ไหน ขาย
ขายขายขายอยู่ไหนขายขายขายนะก่ะอ่านี่
ขาย
เหมือนลาบ
อืม
ไอ้ผมเริ่มต้นน้อยครับนึกได้เลย
อยู่ไหนขายอยู่ไหนขาย
ครับเราถึงขั้น
คนเก่า คนเก่าคนแก่
เราถึงขั้น โบ๊ะเครื่องนะครับเพราะว่า โบ๊ะเครื่องกันกลาง
หมุนพลิกเลยหมุน
กลางป่ากลางดอยนะฮะ นี่ครับประสบการณ์การขี่ วิบาก
เนี่ยนะ พี่แก
เอาไม่ออก
นี่ครับ
ได้ก่อนได้บ่
นี่ไทยรู้นี่
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไทยรู้นี่ มันดีแหละ
ได้เลย
อืม
เนาะ
เกิดปัญหาใหญ่เลยครับ
มัน
ใช่ฮะเนาะ
เนี่ยมันปิดตั้งหลัง
อืมเออเนาะมันที่ข้างหลังนั่น เออเนาะมันเลย
อืม
เออหมุนละหมุนละได้ละ
เออเขา อืม
นี่แมงตั้งมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตั้งมากเลย
อันนี้มันดีอะ
อืมเด้งเนี่ย
เราไม่ชิมป่ะ
ฮะ
เราไม่ใช่ป่ะ
เนาะ
โซราริน เกิดความบันเทิงละ
เออเด็ก
ใครพอจะมีปัญหาแก้ไขห้อง
มีอยู่อะของมีไหน
ช่างบูมครับช่างบูมทำได้ครับ
มันเตะปีนนั่นแหละตัวโคตรแหละ
เนี่ยมันรู้ เนี่ยสปริงนี่ชุดเบอร์
โมบะเดี๋ยวทิ้งเตะเป่งๆให้เอ้ย
นะครับ เราต้องโม้กัน
นั่น
บุ้มดูชดนะบะ
โม้กันกลางนะครับโม้กันกลางป่าเลย
นี่มา ที่จะโอ๊ตก่อนนั่นน่ะ
แล้วแต่ลูกยำเตา
นี่ครับ
อืมไปเห็นเนี่ย
ไปเครียดเตี้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนไปเครียดเตี้ย
กูจางเหล้าเลยเดี๋ยว
<laughs>
จางวัดเหล้า เติมไม่แฮมกะ
ยังบะ อีดีนะ
โอ้
ไข่ควางไข่ควางตก
ใช่
ไข่ควพอแล้วงัวแล้วดื้อ
ใจใจนักลำได้สุดแค่ชอบอ่ะ
วันนี้ ดูไก่คว้างกันครับนี่นี่ กระเพาะไก่คว้าง ซ่อมมาแล้วสามคัน
โดยชำเรานักลำอ่ะ
นี่ช่างบูมช่างบูม
มันเขี้ยวมันมีอ่ะ ฮะ เขี้ยวมันลุยอ่ะ
มันไม่แข็งงานนะ
ที่มันเตะอ่ะเดี๋ยวนี้ยืนเอาไหมเนาะ
นี่
ไปฝั่งว่าว เฮ้ยอยู่นะวีเพอยู่นะ
ตื้อละ คันโอ้ผมได้กันปะ
ซื้อข้างล่างอ่ะไอ้พันไม่แจกเหรอ
เดี๋ยวนี้เขาจะใส่ยังได้เห็นเดี๋ยวนี้
มีอยู่ มีอยู่ครับมีอยู่ ไปได้ครับท่าน
โอ้โหม่วนเลยพี่ตอนเนี้ย้
โอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ต้องอ่ะ
ดีไปถึงสองแล้วเนี่ย
วันนี้จุดหมายของเราเซี่ยวยี่จากตะกอนขึ้นมาแค่สามกว่านาทีนะครับ
จุดหมายของ
วันนี้เล่นไปสามชั่วโมง
จุดหมายของเขาคือส่วนช้าพี่
ส่วนช้านี่มาขึ้นมาได้นะครับ
ยังหันหลังคาบ้านอยู่
เหนือข้าบ้านแจก
มากเขียนนั่นแหละ
ผ่านไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้ กำลังคักมักขมิ้น
เยอะมากเลย เอาใส่กากันบะ บุ้งนอทิ้งไม่ไหน
ตอนนี้ ก็ต้อง ซ่อมได้อยู่นะครับแต่ต้องรออะไรครับ ทีมงานสายน้ำจันทร์ กำลัง ไปเอาอะไรมา มาตามหาครับตัวหามาลุ้น
เห็นหม้ออ่ะ
กองนุนกองนุน
มาครับ กองนุนนี่ครับช่วงระยะเวลาการรอกินข้าวครับนี่ ทุกเวลามีค่า
เฮ้ยไก่เหนียว
โอ้ ช่างมุมช่างมุมช่างมุมช่างเบ้น กุกตำ นักกะซูเปอร์โทเลยกะ ซูเปอร์โทเอามือเขายืดเลยกะล้มไม่เว้นนะ
ใครใครได้ขายนะครับ
สองหมื่นห้าว่ะ
นี่ครับมาแล้วครับทีมช่วยเรือครับจาเริงครับทีมจาเริง
ตาย
ตตตตต
เออ ไปออกการกาขึ้นแรงขนาด
ทีมช่วยเรือมาแล้วครับทีมช่วยเรือ
แล้วตีขึ้นน่ะหนามันสุดยอดแล้วนะ มากอ่ะในกระเป๋าไอ้บัตรอ่ะ
บ้านน้ำมันเบรกมาแล้ว
อ๋อไหว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เบน เถอะเรียบร้อย เปลี่ยนราวโซ่เรียบร้อยนะฮะ สงสัยวันนี้ไม่ได้ไปต่อแล้วครับ เพราะว่า รถของกรดอยก็ ไอ
เล็กแตก
เบรกแตกครับสายน้ำมันแตก มีสปะสเปดครับวันนี้มีทุกอย่างมีทุกอารมณ์ หลายอย่าง
มีทุกอารมณ์และสุข สุขผม
อันนั้นนั่นนั่นนั่นมีพวกน้ำมันเขียงว่ารอลื่นขี้เปื้อเว้ย มีพวกน้ำมันเขียงว่ารอลื่นขี้เปื้อเลยเนาะ
หลังจากตีซ่อมรถเซ็ต นะครับเนาะ
นั่งให้บนดอยเลยนะครับนี่
พัก พักพักแวะแวะคนหัวพักพักฝนหยุดฝน ดูฝนตกกันนะครับเออเนี่ย
ปีมันยังไม่ห้างไม่อยู่นะ
ห่างจากหมู่บ้านประมาณสิบเก้ากิโล
เออ
ครับไปละห่างจากหมู่บ้านประมาณสิบเก้ากิโล
เดี๋ยวห้อง
ก็ขอตัวตัวเองนะครับเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ห้องเดียว